สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจาก Daily Mail มีการระบุออกมาครับว่าล่าสุดอดีตแฟนสาวของอันโตนี่ได้มีการให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับความพยายามช่วยกันปิดความผิดของฝั่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยข้อมูลเนี่ยมีการระบุว่าหลังจากที่อดีตแฟนสาวของอันโตนี่โดนอันโตนี่ทำร้ายร่างกายที่โรงแรมเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ของทางสโมสรเนี่ยพยายามห้ามไม่ให้ไปโรงพยาบาลนั่นเองแล้วก็กล่าวว่าจะมีการเรียกทีมแพทย์ของทางสโมสรมาจัดการแทนที่ซึ่งว่ากันว่าเจ้าหน้าที่ที่มาจากสโมสรเนี่ยทำหน้าที่ดูแลนักเตะชุดใหญ่ของทางสโมสรและตอนนี้ทีมทนายของอดีตแฟนสาวของอันโตนี่ได้มีการแจ้งเรื่องนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บราซิลเนี่ยขยายการสอบสวนพร้อมกับมีการขอภาพกล้องวงจรปิดเพื่อมาใช้เป็นหลักฐานอีกด้วยนะครับเดลิเมลกล่าวต่อนะครับว่าฝั่งของสโมสรเนี่ยยืนยันนะครับว่ามีทีมแพทย์ของทางสโมสรไปยังโรงแรมจริงตามที่มีการเล่นข่าวออกมาแต่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่อันโตนี่ร้องขอนะครับและมีการบอกปัดว่าทีมแพทย์เนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามแฟนสาวรายนี้ตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใดนะครับซึ่งทางสโมสรเชื่อว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานแพทย์ของทางสโมสรเนี่ยได้มีการรับแจ้งขอความช่วยเหลือจากอันโตนี่เลยมีการรีบเดินทางไปที่ที่พักของทางนักเตะโดยทันทีนะครับซึ่งเดลิเมลมีการอ้างอีกนะครับว่าคำแก้ตัวจากฝั่งของแมนยูระบุชัดเจนนะครับว่าทางสโมสรเนี่ยก็ได้ออกมาโต้แย้งแล้วนะครับว่าสิ่งที่อดีตแฟนสาวมีการบอกว่าทางฝั่งสโมสรมีการพยายามปกปิดเนี่ยไม่เป็นความจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดไปนะครับต้องบอกว่าหน่วยงานประสานงานดูแลนักเตะทีมชุดใหญ่ของแมนยูเนี่ยมีหน้าที่ดูแลผู้เล่นในทีมรวมถึงสมาชิกครอบครัวนักเตะอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานแพทย์จะเดินทางไปหาหากมีการร้องขอเข้ามานั่นเองนะครับโดยที่ไม่ได้มีการข่มขู่แต่อย่างใดเหมือนกับทางฝั่งของอดีตแฟนสาวของอันโตนี่มีการกล่าวหามานะครับสโมสรก็มีการปกป้องตัวเองนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการบอกปัดเรื่องของกรณีดังกล่าวข้อมูลตามนี้ครับก็เดี๋ยวรอข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็มีการโจมตีกันมาแบบเรื่อยๆแล้วนะเรื่องของอดีตแฟนสาวของแอนโทนีส่วนมุมมองของพอล ปาร์เกอร์ครับอดีตนักเตะของแมนยูมองว่าเอริก เทนฮากสมควรโดนปลดครับหากว่าในเกมหน้าทางเทนฮากยังมีการดื้อใช้อองโตนี่มาร์เซียลลงเล่นเป็นตัวจริงอีกนะครับพอล ปาร์เกอร์กล่าวว่าฮอยลุนเนี่ยถ้าหากว่า เด็กคนนี้ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพบกับไบรตันแฟนบอลเนี่ยน่าจะหมดความอดทนกับเอริกเทนฮากมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันแบบเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเลยซะทีเดียวซึ่งคุณภาพของมาร์เซียลเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับโอกาสเป็นตัวสำรองเลยด้วยซ้ำนะครับสโมสรต้องมีนักเตะดาวรุ่งที่เก่งกว่าหรือว่านักเตะที่พร้อมใช้งานมาอยู่ในทีมไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองหรือว่าตัวจริงแล้วก็ให้ราสมุสฮอยรุนเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเลือกแรกไปนะครับเชื่อกันได้ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ของแมนยูเนี่ยนะครับน่าจะรู้สึกเซ็งไปตามๆกันนะที่เราได้เห็นนักเตะที่มีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีเอาแต่ทำหน้าบึ้งตึงแล้วก็บ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ครับในเกมวันหน้ามันถึงเวลาแล้วนะฮะที่ราสมุสฮอยรุนเนี่ยพร้อมที่จะลงสนามนะครับแล้วก็ให้ดูในเกมที่ราสมุสฮอยรุนเพิ่งลงสนามไปไม่กี่นาทีในเกมพบกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าทางราสมุสฮอยรุนเนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างได้มากเลยทีเดียวนะครับในตอนที่โดนเปลี่ยนตัวกับทางมาร์เซียลลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะนี่คือสิ่งที่พอล บาร์เกอร์คอมเมนต์มาแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับส่วนในเรื่องของเจดอนซานโชครับก็มีข้อมูลจาก ESPN นะครับมีการระบุออกมาครับว่าเอริกเทนฮากรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นแบบเรื่อยๆที่คุณภาพของเจดอนซานโชเนี่ยลดน้อยลงไปเป็นอย่างมากนะฮะบางครั้งเนี่ยมันลดลงสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็แหล่งข่าววงในเนี่ยในสโมสรแมนยูได้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าซานโชเป็นคนที่คาดเดาอารมณ์ส่วนตัวเนี่ยได้ค่อนข้างยากเป็นคนที่ดูแบบซับซ้อนลึกลับนะฮะบางครั้งเนี่ยเจ้าตัวก็เสียงดังโวยวาย happy นะฮะ entertain ได้นะครับบางครั้งก็ดูเงียบแล้วก็ดูขรึมไปนะครับซึ่งมันมีงานงานหนึ่งนะครับที่จะมีการตอบคำถามอะไรต่างๆนะฮะก็เป็นงานเปิดตัวชุดแข่งเนี่ยทางเจดอนซานโชก็ไม่ขอตอบคำถามเลยนะครับเป็นการแบบหลีกเลี่ยงอย่างชัดเจนทีมงานของแมนยูบางคนก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าบางครั้งเจดอนซานโชเนี่ยก็เป็นคนหยาบคายแล้วก็ชอบเก็บตัวนะฮะบางคนก็มองว่าเขาเป็นคนขี้อายในการแข่งขันทุกคนเนี่ยมักจะสู้เต็มที่บางครั้งเนี่ยก็มีการจูบตราสโมสรกันไปในยามที่ดีใจแล้วก็บางคนก็ยิ้มแย้มในตอนที่ทีมชนะหรือว่าทำสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในระหว่างเกมแต่ลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเจดอนซานโชเลยนะครับนี่คือข้อมูลที่ ESPN เนี่ยเขาไปรู้เกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนเรื่องของการย้ายทีมนะครับเจดอนซานโชมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมจากลีกซาอุนะครับแต่ว่ารายงานล่าสุดครับมีการระบุว่าทางโรมาโน่นักข่าวคนดังได้มีการระบุออกมากับว่า Manchester United จะทำการเคลียร์ปัญหากับเจดอนซานโชในช่วงเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะเป็นการพูดคุยแบบเปิดอกกับทางเทนฮากรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีการแก้ปัญหากันนะครับซึ่งเรื่องของอนาคตของทางเจดอนซานโชกับแมนยูจะมีโอกาสการย้ายทีมไหมก็ต้องบอกว่ามันก็การันตีได้แบบไม่ 100% นะมันก็ 50-50 นะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับคือเจดอนซานโชเนี่ยไม่น่าจะได้ย้ายทีมนะครับถึงแม้ว่าจะมีทีมจากซาอุเนี่ยให้ความสนใจนะฮะอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันก่อนครับระหว่างเจดอนซานโชทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็เทนฮากเนี่ยจะมีการพูดคุยแล้วก็ลงรอยกันอย่างไรเบื้องต้นก็คือในตอนนี้เร็วๆเนี้ยน่าจะไม่ได้ย้ายทีมเดียแอตแลนติกก็เน้นย้ำนะครับว่าการย้ายของเจดอนซานโชที่ตกเป็นข่าวกับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายของฝั่งนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือเรื่องของการย้ายไม่น่าจะเกิดขึ้นระหว่างเจดอนซานโชกับการย้ายไปลีกซาอุนั่นเองหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักในช่วงวันท้ายๆอ่ะก็เคลียร์ครับเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวส่วนเรื่องของดอนนี่ฟาเดเบคครับตามรายงานจาก ESPN มีการระบุว่าแมนยูเนี่ยต้องเร่งเรื่องของการปล่อยตัวดอนนี่ฟาเดเบคออกจากทีมนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่อีกสัปดาห์เดียวเท่านั้นก่อนตลาดซื้อขายในลีกตุรกีเนี่ยปิดตัวลงนะครับหลังจากที่นักเตะเนี่ยได้รับความสนใจจากเฟเนบาเช่แล้วก็กาลาตาสรายนะฮะสองทีมดังจากลีกตุรกีนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ดอนนี่เนี่ยก็เหมือนกับไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมไปแล้วนะครับรายชื่อในช่วงเกมที่ผ่านมาก็ไม่มีรายชื่อนะครับแล้วก็รายชื่อในศึก UCL ก็ไม่มีรายชื่ออีกนะครับมันก็เป็นอะไรที่ชัดเจนแล้วแหละที่นักเตะเนี่ยต้องย้ายทีมนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วแมนยูพร้อมขายอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมรับฟังทุกข้อเสนอที่ยื่นกันเข้ามานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยเขาคิดหนักก็คือเรื่องของเม็ดเงินนั่นแหละทั้งเม็ดเงินค่าตัวแล้วก็เม็ดเงินค่าเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยอาจจะมองกันได้ว่าน่าจะเป็นการยืมตัวแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดกันไปหลังจากจบซีซั่นน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับเพราะว่า choice มันเหลือน้อยแล้วด้วยนะครับเหลือเพียงแค่ไม่กี่ลีกเท่านั้นหลักๆก็เป็นลีกตุรกีนี่แหละที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดส่วนลีกอื่นๆก็ไม่น่าจะมีความสนใจมากมายอะไรนะครับหรืออีกที่ทางหนึ่งก็คือต้องรอนั่งรอยาวๆครับไปจนถึงช่วงมกราคมให้ตลาดในเวทียุโรปลีกดังๆเนี่ยเปิดตลาดตามปกติในช่วงกลางซีซั่นก็เวลานั้นเนี่ยสามารถย้ายทีมได้นะครับส่วนเรื่องของทางสกอตต์แม็กโทมินีครับตามรายงานจาก Evening Standard มีการระบุว่าแม็กโทมินีเนี่ยยังคงเป็นกองกลางเป้าหมายลำดับแรกของทางฟูแล่มหากว่าทางชูอัลปรินญามิดฟิลด์ตัวเก่งชาวโปรตุเกสของพวกเขาเนี่ยย้ายไปบาเยิร์นในช่วงตลาดช่วงกลางซีซั่นนั่นเองก็ตอนนี้ในรายของแม็กโทมินีเนี่ยเราทราบกันดีนะครับว่าอนาคตก็ยังตัดสินไม่ได้แบบ 100% นะจะอยู่กับทีมต่อไปไหมมันก็มีโอกาสแต่ในลำดับเดียวกันทางสโมสรก็พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอถ้าเกิดมีเม็ดเงินที่น่าพึงพอใจยื่นเงินเข้ามานะครับแล้วก็ยังคงมีข่าวกับทีมเดิมนั่นแหละนะครับก็คือพวกแบบเวสต์แฮมนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นฟูลแลมนี่แหละที่สนใจ ดึงตัวไปแทนที่ชูเอาเปริญญาที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีม จริงๆเนี่ยแม็กโทมิเนไม่ใช่เป้าหมายเดียวของฟูลแลมนะยังมีในรายของอีเมลฮอยส์เบิร์กด้วยนะครับที่ทางฟูลแลมเนี่ยให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ในรายของฮันนิบาลเมสบี้ที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมนะครับก็ตอนนี้น่าจะเป็นลีกตุรกีนี่แหละที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับโดยล่าสุดมีรายงานกันออกมานะครับว่าเบซิกตัสได้มีการยื่นข้อเสนอขอยืมตัวฮันนิบาลเบสบี้ไปใช้งานนะครับซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทางสโมสรเนี่ยจะยอมปล่อยหรือเปล่านะครับในช่วงตลาดของตุรกียังเปิดอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับก็อีกประมาณ1สัปดาห์ประมาณนั้นนะฮะตามข้อมูลที่มีการระบุกันออกมานะครับอยู่ที่ทางฝั่งของแมนยูแล้วนะครับว่าจะยอมปล่อยไหมซึ่งเบซิกตัสเนี่ยเขาสนใจยืมอยู่แล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ